สวัสดีครับ วันนี้จะมีนกลูกผสมมาแนะนำสักตัวนะครับ เสียงใหญ่นะครับ โยนสองไปสามนะครับ มีสองบ้างสามบ้างนะครับ เสียงใหญ่คารมนะครับ มีหนุนมีเปลี่ยนดีนะครับตัวนี้ นะครับ เสียงใหญ่ๆเลยครับ นกเพิ่งเพิ่งจะขึ้นนะครับ เสียงใหญ่กังวานมากครับตัวนี้ นกใกล้จะขวบแล้วครับ ท่านใดสนใจจะไปฟังหรือว่าจะไปหัดทำนกต่อยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ